ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าแบบว่าช่วงนี้นะมันจะเป็นดินที่อยู่หน้าบ้านน่ะนะ มันจะเป็นดินเหนียวนะ คือว่าดินอันนี้มันเป็นดินที่เรา อั่น สั่งในรถมาแล้วเราแล้วเอามาถมหั้นนะ มันเป็นดินเหนียว จั่งว่า เวลาเราปลูกผักปลูกหยังมันต้องรดน้ำตลอดค่ะพี่น้อง บ่ได้รดสองมื้อหนึ่งก็เหี่ยวโลดจ้ะพี่น้อง เบิ่งต้นบักพริกข้อยเหี่ยว เหี่ยวคักอีหลีเบิ่ง บ่ได้รดแค่สองมื้อ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะพี่น้อง แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบมันร้อนคักเนาะ มันร้อนคักอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เหี่ยวคักอีหลีถ้าเบิ่ง โอ้ย เบิ่งที่ข้อยปลูกใส่ถุงดำ เบิ่ง เหี่ยวคักจ้ะพี่น้อง บ่ได้รดสองมื้อ เหี่ยวอีหลีอีหลอเดะเดี๋ยวนี้ อั่น ช่วงนี้มันเป็น อั่น ดินเหนียวนะ เบิ่งแปลงนี่ แปลงนี้ก็เบิ่งเหี่ยวคักแท้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ต้นบักพริกข้อยว่าข้อยสิเฮ็ดใหม่อยู่ บัดห่า อั่น ให้มันหวิดแดดก่อนค่ะพี่น้อง คันว่ามันแดดนี่ข้อยก็เฮ็ดบ่ได้เลยค่ะ มันร้อน แดดแล้วมันร้อนนะ เราก็เฮ็ดบ่ได้เลย เบิ่ง ความแดดคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ คันมาช่วงบ่ายนี่แฮ่งบ่เป็นตาอยู่ ร้อนคักอีหลี เบิ่งเหี่ยวคักอีหลีบ่ได้รดสองมื้อ บ่ได้รดแค่สองมื้อก็เหี่ยวคัก เป็นดินเหนียวอะนะ เป็นดินเหนียวที่เราเอามาถมน่ะ เบิ่ง อั่น ต้นฟ้าทะลายโจรก็เหี่ยวคือกันจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เหี่ยวคักอีหลีค่ะ เบิ่ง อั่น ผักแป้นที่ปลูกใส่ถุงดำ ข้อยว่าข้อยสิเฮ็ดใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันร้อน ก็เลยรดแบบพอบ่ให้ตายซื่อซื่อ เบิ่ง ต้นบักพริกนั่นเหี่ยวคักอีหลี รดแบบกันตายนะ ยังบ่ทันได้อันนี้ บ่ได้รดสองมื้อ เหี่ยวเบิดเลย มีบักพริกอยู่สองหน่วยนี่ก็ได้ เหี่ยวหมดเลย เบิ่ง เหี่ยวคักอีหลีหลอเดะแถวนี้ ผักอีตู่ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าข้อยมาถ่ายให้เบิ่งหั้นนะ อั่น ว่ามันเหี่ยวคักอีหลี ว่ามันร้อน อันนี้ก็เป็นหอมเลยที่เราปลูก แต่ว่าหอมเลยนี่เพิ่นก็ยังอันนี้อยู่เดะ เพิ่นก็ทนร้อนอยู่เดะ แต่ว่าบักพริกนี่เหี่ยวเลย ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ